สุโขทัย นอกจากจะมีมรดกโลกอันทรงคุณค่าแล้ว ก็ยังมีมรดกทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในเรื่องของงานหัตถกรรม Amazing Thailand วันนี้ เราได้ผนวกเอาแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจ เข้าไว้ในเส้นทางเที่ยวมรดกโลกสุโขทัย โดยเริ่มต้นด้วยการไปชมการผลิตเครื่องสังคโลก เครื่องปั้นดินเผาเก่าแก่แห่งกรุงสุโขทัย ซึ่งปัจจุบันมีร้านค้าและโรงงานผลิตกันอยู่หลายแห่ง สำหรับที่ร้านสุเทพสังคโลก นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้เห็นกรรมวิธีในการผลิตกันทุกขั้นตอน ยังสามารถลงมือทดลองการเขียนลวดลายด้วยตัวเองได้อีกด้วยค่ะ และของดีอีกอย่างของเมืองสุโขทัยก็คือ ข้าวตอกพระร่วง ซึ่งเป็นหินรูปสี่เหลี่ยมตามธรรมชาติ โดยจะพบที่วัดเขาพระบาท ตำบลเมืองเก่าของสุโขทัยเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ชาวสุโขทัยเชื่อกันว่า หินดังกล่าวมีความศักดิ์สิทธิ์ หากพกติดตัวจะเป็นสื่อนำโชคลาภ แคล้วคลาดจากอันตราย จึงนิยมมาเจียระไนทำเป็นเครื่องประดับต่างๆค่ะ จากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปยังอำเภอศรีสัชนาลัย ซึ่งเป็นแหล่งผลิตเครื่องทองโบราณ โดยเราแวะชมวิธีการทำทองสุโขทัยที่ร้านทองสมสมัยค่ะ การทำทองโบราณที่อำเภอศรีสัชนาลัยนั้น เป็นงานฝีมือทุกขั้นตอน รูปแบบที่นำมาผลิตได้จากรูปแบบเครื่องทองโบราณ มีการพัฒนาตกแต่งในการลงยา คือการตกแต่งเครื่องทองให้มีสีสันสวยงามรูปแบบทองโบราณศรีสัชนาลัย จึงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างเด่นชัด นับว่าเป็นอีกงานหัตถกรรมที่สะท้อนถึงความล้ำเลิศของฝีมือ และภูมิปัญญาของชาวสุโขทัยค่ะ นอกจากเครื่องทองโบราณแล้ว สุโขทัยก็ยังมีผ้าซิ่นตีนจกบ้านหาดเสี้ยว เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่ง และที่ร้านสาทรก็เป็นแหล่งจำหน่ายผ้าซิ่นตีนจกที่มีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่งของจังหวัดสุโขทัย เพราะนอกจากจะมาแวะเลือกซื้อผ้าแล้ว ภายในร้านก็ยังมีการจัดแสดงผ้าโบราณอายุนับร้อยปี ซึ่งเป็นของสะสมของคุณสาธรเจ้าของร้าน และไฮไลท์ของผ้าที่นำมาจัดแสดงให้ชมกันก็คือ ซิ่นไหมคำ ซึ่งทอขึ้นจากเส้นทองคำแท้อายุกว่าร้อยปี จากนั้นก็เดินทางไปยังบ้านนาต้นจันทร์เพื่อสัมผัสกับภาพชีวิตและความเป็นอยู่ในแบบพื้นบ้าน ชุมชนบ้านนาต้นจันทร์แห่งนี้ มีการจัดการในเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นอย่างดี มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้แวะเยี่ยมชมและเข้าพักโฮมสเตย์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิถีชีวิตที่น่าสนใจของชาวบ้านที่นี่ ซึ่งมีทั้งการประดิษฐ์ของเล่นจากภูมิปัญญาพื้นบ้านของคุณตาวัย แปดสิบสอง ปี การทอผ้าฝ้ายลวดลายโบราณ ผ้าทอที่นี่มีความพิเศษที่สีสันและความนุ่มนวลของเนื้อผ้า เพราะในขั้นตอนก่อนการย้อมสี จะต้องนำเอาผ้าไปหมักโคลนทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืน เพื่อให้เนื้อผ้านุ่มและสีติดทนนานค่ะ และสิ่งที่พลาดไม่ได้สำหรับการมาบ้านนาต้นจันก็คือ การลิ้มลองรสชาติของก๋วยเตี๋ยวพระร่วง หรือข้าวเปิ๊บ ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านที่สามารถหารับประทานได้ที่นี่เพียงแห่งเดียวค่ะ จากนั้นเราก็ตรงดิ่งกลับเข้าตัวเมืองเก่าสุโขทัย เพราะคืนนี้เราจะพักกันที่อนันดามิวเซียมแกลเลอรี่โฮเทล เสน่ห์แห่งความเป็นสุโขทัย ที่ทำให้เราสัมผัสได้ถึงศิลปะแห่งอารยธรรมอย่างแท้จริง ห้องพักแต่ละห้อง ตกแต่งภายในบรรยากาศสไตล์โมเดิร์นคลาสสิก พร้อมสรรพด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันค่ะ และเพื่อให้อิ่มเอมกับบรรยากาศของความเป็นเมืองเก่า ร้านอาหารแนะนำในคืนนี้ของเราจึงเป็นร้าน Dream Cafe ร้านอาหารในบรรยากาศของ Antique Art Gallery โดยของเก่าที่ตกแต่งอยู่ตามมุมต่างๆของร้าน เป็นของสะสมส่วนตัวของเจ้าของ ที่อยากจะนำมาให้ลูกค้าได้ชื่นชมไปพร้อมๆกับการรับประทาน ซึ่งเมนูอาหารของร้านนี้จะเน้นเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ พรุ่งนี้เราจะไปสัมผัสกับความยิ่งใหญ่งดงามของมรดกโลกอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุโขทัย นั่นก็คืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยค่ะ